เค้กเค้กอะไร
เออ
เหรอ เค้กมา คาซิล่าด้วยเหรอ
เออจะทำอะไร
เค้กคาซิล่า
แบงค์ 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 ยืนขึ้นเลยได้ปะ
เค้กค่ะเค้กป้า
น้องแชมป์ ใครเรียกน้องแชมป์ครับอ๋อทางด้านขวาครับ
วันนี้
เชิญครับ
คุณป้าน้องเต๋าให้เกียรติมา
ใครเรียกน้องแชมป์ครับ ขอบคุณคุณป้าติ๋มนะครับที่มาหยุดใช่ไหมเนี่ยเอาป้าติ๋ม
ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่กู
เออไม่ใช่แม่เหรอ
พี่สาวกู
อ๋อนึกว่าป้าติ๋ม
นี่แม่ค้าขายของ
อ้าวไม่จุด
จะดูกระเป๋าเค้กเหรอแหม
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเป่าเค้กดาวตลกสุดหล่อก่อน จุดจุดเทียนหน่อย เดี๋ยวตลกจังเราอะ
เดี๋ยวเลยครับ
วันนี้วันเกิดน้องเต๋า
ผมก็วันที่สอง
วันนี้วันเกิดวันที่สอง
ครับผม
วันที่สองมิถุนายน
ใช่ครับ
วันเกิดน้องเต๋า
อายุยี่สิบสามปีเต็มครับก็ฝากไปด้วยนะครับผม
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้ช่วงเวลาหกโมงเช้าก็ รายการสรยุทธ์อย่าลืมดูครับ
มีมีมี เอากบกิบกบกิบครับ พรุ่งนี้นะคะ รถจะออกมา รถไฟฝั่งขวาอยู่ขยับรถเลย รถที่คุณย่า
รถ
รถรถรถร้านค้าครับ
ขอฝากขาด
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
ขอเชิญเป่าเค้ก
ไอเกียร์ไม่เกี่ยวมึงอะไปแล้ว จับจับไอเกียร์ไว้
ขอบคุณครับให้น้องเต๋าขอบคุณน้องเต๋า เต๋า เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณด้วย ขอบคุณนะ โตโตโต ขอบคุณทุกคนครับที่ อยู่เป่าเค้กผมในวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีอายุยืนยาวครับผม ขอบคุณครับ
พอแล้ว น่ารักจัง ขอบคุณครับ
เหรอ เหรอ